จากเคหาฉันมาอยู่ไกล ดวงหทัยฉันไร้ไออุ่น ขาดญาติมิตรพระผู้มีคุณ โอเด ที ไอ เอ็ม โอเด ที ไอ เอ็ม เมื่อมองน้ำนั้นเป็นสีฟ้า ดวงนภาสีครามมัวมน เปล่าเปลี่ยวใจ ไว้ใน กมล โอเด ที ไอ เอ็ม โอเด ที ไอ เอ็ม ค่ำคืนนี้ฟ้ามีแต่ดาว ดาวช่วยเตือนให้คนทางบ้าน อ้อมอกมารดาฉันยังต้องการ โอเด ที ไอ เอ็ม โอเด ที ไอ เอ็ม เพื่ออนาคต ฉันยอมอดทน ทนต่อไป ไม่เคยย่นย่อ ฝากชีวิต ไว้ในอทท โอเด ที ไอ เอ็ม โอเด ที ไอ เอ็ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัทมาคงม่วงนะคะ ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
อ้อมเดือนดาวเนือนดีชื่อเล่นชื่ออ้อมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นก็กับอ้อมก็เป็นนักศึกษาใหม่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ จะมาพาพี่ๆไปย้อนอดีตกันค่ะ
ได้ข่าวว่าพวกพี่เนี่ยมีการจะมีการพบปะสังสรรค์กัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยงานพบปะสังสรรค์เขาจะจัดกันที่ตึกแผนก แต่ว่าในช่วงเนี้ยฝนฟ้าไม่เป็นใจค่ะ เราก็เลยต้องย้ายกันไปจัดที่ตึกกลาง แต่ว่าภาพบรรยากาศเก่าๆของพวกพี่ที่พวกพี่อยากจะเห็นเนี่ย เราก็จะไม่ให้มันจางหายไป เราจะพาพวกพี่มาย้อนรำลึกอีกครั้งค่ะว่าปัจจุบันมันเป็นยังไง
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายมือเราดีกว่านะคะจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ สนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่พี่เคยเตะบอลเล่นกันนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือตรงไปนะคะ จะเป็นต้นมะม่วงที่พี่เคยรับน้องกันนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมไม่สามารถเดินไปไหนได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งสถานที่แห่งความทรงจำของพี่
เราไปจุดต่อไป
ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะอิฐแดงที่พี่จำได้หรือเปล่าว่าที่นี่คือที่ไหนและอิฐแดงมีกี่ก้อนคะพี่พี่จำได้ไหมคะถ้าจำได้ช่วยบอกมินด้วยนะคะเพราะว่ามินก็ไม่สามารถนับได้เหมือนกันค่ะ
รับไม่ไหวอะค่ะ เดี๋ยวหนูลองไปถามพวกพี่ทีเดียวเลยดีกว่า ไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าค่ะ
นะคะ หมดแล้วพี่ แดงแดงแดงหมดแล้ว นี่เลยค่ะทางด้านซ้ายมือเรา เป็นตอนนี้นะคะก็เป็นร้านอาหาร แต่ก่อนก็เดิมเป็นที่ซ้อมเชียร์ของพี่ๆนะคะ พี่ๆยังจำได้หรือเปล่าคะว่าพี่ๆตกพื้นยางแตกไปกี่อันแล้วคะสึกสึกไปหลายอันแล้วนะคะ
ตกกันจนพื้นยางหลุดนะคะ มันคงเป็นความทรงจำที่พวกพี่ยังจำได้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ทางด้านชั้นสองนะคะ ก็จำได้นะคะว่าที่นี่เป็นตึกเรียนของที่พี่ๆเคยเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ หนูก็ไม่ได้เรียนที่นี่กันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตึกเรียนที่หนูเรียนกัน
พวกเราโดนกลั่นแกล้งอ่ะพวกเราไม่ได้เรียนที่เนี่ยแต่เราไปดูกันดีกว่าว่าเราเรียนกันที่ไหน
ค่ะมิ้นลืมสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่พี่ๆเคยใช้เป็นสถานที่ทานอาหารกันเดี๋ยวมิ้นจะพาพี่ๆไปดูริมรั้วเลยค่ะไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ
ค่ะสถานที่ที่พวกพี่เรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะค่ะพวกพี่ชอบมากินกันที่นี่ใช่ไหมคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยประตูทางด้านเนี้ยนะคะยังไม่เปิดให้นักศึกษาเข้าออกแต่ปัจจุบันเนี่ยได้เปิดเป็น ให้นักศึกษาเข้าออกได้ตามปกติแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่ๆคงสงสัยกันว่าเราสองคนตอนนี้เรียนอยู่ที่ตึกไหน เดี๋ยวมิ้นจะพาพี่ๆไปดูตึกที่พวกเราอยู่กันค่ะ ถึงแล้วค่ะตึกที่เราอยู่กันแต่ว่าก่อนจะถึงตึกนะคะ เรามาดูซุ้มกิจกรรมที่เราทำกันบ่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับซุ้มกิจกรรมของเรานะคะเป็นที่พักนะคะของพวกเราเด็กท่องเที่ยวเวลามีกิจกรรมยามว่างหรืออะไรก็จะมาทำกันที่นี่จะมาพักกันที่นี่นะคะต่อไปเราไปดูตึกเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ
เอามาเลย ถึงแล้วค่ะตึกเราค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่รวมกับคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ ซึ่งเราจะอยู่ชั้นหก ก็ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราก็จะมีตึกใหม่ที่สวยที่สุดในคณะใน มหาลัยเรานะคะแล้วก็
มหาลัยของเราตึกใหม่พวกเราก็หวังว่าจะได้เจอพี่ๆนะคะในตึกใหม่ของเรานะคะสำหรับสุดท้ายเนี้ยนะคะถ้าพี่ๆต้องการจะพูดคุยกับพวกเราหรือว่ามิ้นท์อ้อมเด็กๆท่องเที่ยวทุกคนเลยรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะเข้าไปได้ที่
ใช่ เวอร์ไวแวบๆค่ะ
ไม่ใช่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอร์นี่ สองพันแปด ดอท เน็ต ค่ะ
เจอกันได้นะคะที่ เวิลด์ไวด์เว็บ นั่นแหละค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมกับมิ้นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ